โอเคครับหลังจากที่ได้เดินมาเป็นระยะทางพอสมควรนะครับผมก็ได้มาถึง สวัสดีครับก็พบกับผมช่างแบงค์อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็มากับช่วงหนีเที่ยวนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับพามาเที่ยวที่นี่สิปราสาทหินพิมายนะครับบ้านผมเองนะฮะ ตัวนี้ตัวอะไรครับ ครับเดี๋ยว โอเคครับมาดูขนาดของ ครับ ซึ่ง มาดูต่อไปในมุมนี้นะครับก็จะเป็น ก่อนอื่นนะครับมาซื้อตั๋วก่อนเลยนะฮะ ซื้อตั๋วนะครับ
คนเดียวนะคะ
เด็ก2
เด็กฟรีค่ะ
เด็กฟรีครับ
อ๋อเด็กฟรีผู้ใหญ่3ครับ
60 บาทค่ะ
60 บาทครับ ขอบคุณครับไปเลยได้บัตรแล้วครับ ไปกันเลยครับ
ขอจับบัตรด้วยครับ
เอาใบไปแลกขนมไปแลกขนมที่จิงโจ้
ขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
ครับ
โอเคนะครับหลังจากได้เดินเข้ามาแล้วนะครับก็จะพบบรรยากาศ โอ้ประมาณนี้นะครับเมืองทวายหรือ <laughs> เมืองพิมายของเรานะครับก็ ตอนนี้ก็จะเริ่มพาเพื่อนๆนะครับไปชม สิ่งปลูกสร้างต่างๆนะครับ นี่นะฮะ ไปเรื่อยๆเลยนะครับ โอเคครับเมื่อเราเดินมาถึงในส่วนนี้นะครับในส่วนนี้ก็คือสะพานนาคราชนะครับจะเห็นได้ว่ามีสิงห์สองตนนะครับแล้วก็เป็นเหมือนหัวพญานาคนะครับ เฝ้าอยู่ที่หน้าประตูนะครับซึ่งมีความเชื่อว่านะครับเป็นประตูเชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์และโลกสวรรค์เลยนะครับผมโอเคครับ ตัวนี้ตัวอะไรครับ ฮะ สิงโตภาษาอังกฤษว่าไง ฮะสิงโตเหรอ โอเคครับไป ก็ มาถึงปากทางเข้าปราสาทนะครับ เป็นปราสาทแรกนะครับปราสาทใหญ่เลยนะครับวันนี้น่าเสียดายนะครับไม่มีไกด์ตัวน้อยมานำทางนะครับแล้วก็มาอธิบายเรื่องราวให้ฟังนะครับเพราะว่าผมเคยมานะครับแล้วมีไกด์นะครับเป็นเด็กนักเรียนนะครับนักศึกษาของที่พิมายนี่แหละนะครับเป็นเด็กมัธยมนะครับเขาก็จะมาเป็นไกด์มาอธิบายให้เราฟังนะครับว่า ในส่วนไหนในชั้นไหนนะครับของปราสาทมีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับแต่วันนี้ เรามาชมบรรยากาศกันก่อนเลยนะครับไปเลย ก็ได้ทำการ ไอลิง ไม่มีเหรอ โอเคครับเรากำลังจะผ่านประตูแก้วนะครับที่เราเดินมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วจะไปเจอปราสาทชั้นในนะครับ นี่นะฮะ ปราสาทชั้นในนะครับผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าชื่อปราสาทอะไรเดี๋ยวเราไปใกล้ๆแล้วกันเดี๋ยวไปอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ ไปเลย ตอนนี้เราก็มาถึงทางเดินกลางนะครับ ซึ่งจะมีเหมือนสระน้ำนะครับไว้ประกอบพิธี ทางศาสนานะครับ เมื่อสมัยยุคโบราณนะไม่ใช่ยุคนี้นะครับ น่าจะอย่างนั้นนะ ถ้าอธิบายไม่ผิดนะครับเป็นทางเดินกลางครับเข้าไปสู่ปราสาทชั้นใน นะครับผมเห็นไหมเป็นองค์สามยอดนะครับ โอ้สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้เรา เมื่อผมได้เดินเข้ามาในประตูนี้แล้วนะครับผมก็ได้สะดุดตานะครับกับสิ่งสิ่งหนึ่งนะครับซึ่งเขาเอาเหล็กกั้นไว้นะครับเห็นไหม นะครับ กั้นไว้เลยนะแล้วเขียนว่าห้ามโยนเหรียญด้วย <laughs> เดี๋ยวจะ พาเพื่อนๆมาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับไป โอเคนะครับหลุมนี้ เขาเขียนว่าหลุมบรรจุวัตถุมงคลนะครับซึ่งภายในพบแผ่นทองรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสจำนวน8แผ่นนะครับมีการตอกลวดลายเป็นลายดอกบัว8กีบด้วยนะครับโอ้ไปหมายถึงมงคล8ประการนะครับผมนี่นะครับภายในหลุมเนาะกันไปเลยนะครับห้ามโยนเหรียญห้ามขอหวยห้ามขูดเลขนะครับทุกอย่างเลย <laughs> โอเคนะครับนี่ก็เป็นอีกนะครับอีกจุดหนึ่งนะครับที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับผมป้าเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะครับ ปราสาท แล้วไปไหนต่อครับไปดูลิงยัง ไปเลย โอเคนะครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ใจกลางนะครับของปราสาทหินพิมายนะครับซึ่งอยู่ใกล้ๆกับปางประธานนะครับแต่รอบๆปางประธานเนี่ยจะมี ปราสาท เนี่ยอย่างมีปางพรหมทัตนะครับที่นี่คือปางพรหมทัตนะครับแต่ว่าตรงนี้ ปิดปรับปรุงอยู่นะครับ นะฮะตรงนี้เป็นปางหินแดง นะครับผม ซึ่ง เป็นบริวารนะครับของ ปราสาทประธานนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในปราสาทประธานกันก่อนเลยนะครับ โอเคครับในส่วนนี้ผมออกจากหน้าประตูเข้ามาข้างนอกแล้วเรียบร้อยนะครับ
โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาอยู่ในห้องโถงกลางสุดนะครับของปางประธานนะครับ ชื่อน่าจะชื่อว่าคันพระคฤหะนะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าผมออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ ก็เข้ามาจะมีพระพุทธรูปปางนาคปกนะครับ นั่งขัดสมาธิอยู่นะฮะ ก็ทำการสักการะได้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับสวยงามไหมครับ ก็ ไฟล์วิดีโอนะครับในคลิปนี้นะครับผมจะใช้มือถือนะครับถ่ายทั้งหมดเลยนะครับจะดูซิว่าภาพจะสวยเท่ากล้องDSLR หรือเปล่านะครับก็ผมก็ได้กระเป๋าใบนี้มานะครับซึ่งค่อนข้างจะสะดวกเลยนะครับ ผมซื้อมาจากเว็บไซต์ inchainmore.com นะครับ ก็สามารถเป็น power bank ได้นะครับนี่เห็นไหมฮะต่อสายอะแดปเตอร์ออกมานะครับทำให้ไม่พลาด นะครับทุกการถ่ายภาพนะครับและถ่ายวิดีโอนะครับเพราะว่าค่อนข้างจะเปลืองแบตเลยนะเวลาเราถ่ายวิดีโอคุณภาพสูงๆนะครับ
โอเคครับเพื่อนๆครับก็ออกมาข้างนอกนะครับ จากปางประธานเรียบร้อยแล้วครับก็จะเจอ กำแพงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน โอเคครับมาดูขนาดของบงกบนะครับ บงกบหน้าต่าง <laughs> สมัยของโบราณนะครับโอ้โหกว้างมากครับกว้างเป็นเมตรครับน่าจะประมาณเมตร 20นะครับ สมัยนั้นคงไม่มีประตูอลูมิเนียมนะ <laughs> ไม่งั้นทำวงกบ กว้างขนาดนี้นี่เรียบร้อยเลยฮะเดินเข้ามาก็เจอก้อนหินก้อนหนึ่งนะครับ คล้ายๆอะไรเอ่ยไหนเพื่อนๆลอง ถ่ายดูสิครับว่าคล้ายๆอะไรผมว่าเหมือนเต่าอ่ะนี่ นะฮะมีประตู ปราสาทนี้จะเป็นประตูทะลุ หากันได้หมดนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังซ่อมแซมนะครับ โอเคครับนี่ก็มาถึงด้านหลังสุดแล้วนะครับถ้าเดินจากทางด้านหน้านะหน้าประตูที่เราซื้อบัตรนะครับมาจะถึงข้างหลังสุดแล้ว นะครับ ยังเหลืออีกจุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับจุดสุดท้ายเลยนะครับหลังสุดแล้ว นะครับผมโอเคไปเลยฮะ มาดูทางขึ้นของประตูด้านหลังครับ โอ้โหไม่เป็นบันไดเลยครับอันนี้เป็นทางขึ้นแบบโบราณเลยนะครับ ซึ่ง เป็นขั้นนะครับขั้นหนึ่งสูงนะ สูงประมาณสักครึ่งเมตรนะครับ นี่นะครับเด็กน้อยอาจจะขึ้นยากหน่อยนะในส่วนนี้นะครับ โอ้นี่ก็มองออกไปจนถึงเมืองพิมาย นะครับหลังเมือง ได้แล้ว นะครับสำหรับประตูหลังนี้ โอเคครับหลังจากที่ได้เดินมาเป็นระยะทางพอสมควรนะครับผมก็ได้มาถึง สุดแล้วแหละ <laughs> จุดสุดท้ายนะครับก็คือว่าติดแหล่งชุมชนแล้วนะครับเห็นไหม นี่ก็เป็นชุมชนนะครับ อำเภอพิมายนะครับ โคราชบ้านเอง <laughs> นี่นะครับเดินตรงมาอย่างเดียวนะครับก็มาถึงจุดสุดท้ายแล้ว ดูนะครับบรรยากาศ โอเคครับได้เวลากลับแล้วเดี๋ยวยังมีอีกบางจุดนะครับที่ยังไม่ได้ไปดูนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดูเลยไปเลย โอเคครับตอนนี้ก็ เสร็จสิ้นแล้วนะครับ <laughs> ก็คือไปจนสุดด้านหลังแล้วนะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับที่ผมพาเพื่อนๆไปตอนนี้ เราจะกลับไปที่ด้านหน้านะครับ จากที่ทางเข้าที่เราเข้ามานะครับว่า มีสถานที่ไหนนะครับที่เรา ยังไม่ได้ไปเห็น โอเคครับไปดูพร้อมๆกันเลย ไปเลยฮะ โอเคครับก่อนจะกลับนะครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่ศูนย์ข้อมูล อุทยานประวัติศาสตร์พิมายนะครับเดี๋ยวลองเข้าไปดูพร้อมๆกันเลยครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ เป็นดินเผา มาดูต่อไปในมุมนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องเหล็ก รัตนภูเขานะครับ โอ้ตา นี่คือแผนที่นะครับ โบราณสถานในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นะครับ ซึ่งเยอะมากเลยนะเห็นไหมฮะ เนี่ยในจังหวัดนครราชสีมานี่เยอะมากเลยนะครับแล้วก็ไปทางบุรีรัมย์ สุรินทร์ ร้อยเอ็ดนะครับข้ามกันไปนะครับนี่ก็จะเป็นรายชื่อปราสาทต่างๆนะครับหรือสถานที่โบราณต่างๆในภาคอีสานของเรานี่เองนะครับผมเพื่อนๆท่านใดนะครับที่อยู่ภาคอื่นนะครับหรือได้แวะมาทางภาคอีสานนะครับก็สามารถแวะเข้ามานะครับ ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ได้ที่นี่นะครับปราสาทหินพิมายนะครับบ้านผมเองนะครับช่างแบงค์ DIY โอเคครับก็ขอจบทริปแต่เพียงเท่านี้นะครับวันนี้ก็พาเที่ยวเมืองโคราชนะครับพอหอมปากหอมคอนะครับบ้านผมเองนะครับ นี่นะฮะปราสาทหินพิมาย นะครับไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับผมจากตัวเมืองโคราชนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับสนใจนะครับก็ search หาข้อมูลได้เลยนะครับ Google เยอะนะครับขอเส้นทางมาที่นี่ได้เลยนะครับ โอเคครับคลิปหน้าจะมีอะไรนะครับควรติดตามและรอรับชมได้เลยนะครับสวัสดีครับ